นี่แหละฮะกับผู้ที่ออกแบบ แก้วสุดพิเศษนี้ ไปดูกันอย่างใกล้ๆได้เลยครับ บอกเล่าเรื่องราวของกาแฟพันธุ์ไทยได้เป็นอย่างดี จากต้นน้ำยันปลายน้ำครับ แล้วขอเรียนเชิญคุณสุวสานะฮะได้มอบให้กับพี่จองและคัลแลนครับ เชิญเลยครับ มอบให้กับพี่จองก่อนเลยนะฮะ ใช่มอบให้กับคัลแลนได้เลยครับ เชิญครับ แล้วก็มอบให้กับพี่จองนะครับ ขอบพระคุณครับ แล้วถ่ายภาพร่วมกันอีกสักช็อตฮะ เชิญเลยครับ ยิ้มสวยๆกับกล้องได้เลยฮะ กล้องด้านหลังครับ เชิญกล้องด้านหน้าฮะ ถ่ายรูปต้องใช้กล้องครับ แต่หัวใจสี่ห้องให้พี่จองและคัลแลนคนเดียวนะฮะ ขอบคุณครับ ขอบพระคุณท่านบริหารครับ เรียนเชิญพักผ่อนด้านล่างได้เลยนะฮะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ นี่แหละความพิเศษในวันนี้ฮะจากกาแฟ